เรื่องกวนใจชาวพุทธนิดนึงวงการผ้าเหลืองไม่แผ่วอีกแล้วเนาะ
อีกแล้วเนาะ
แต่งานนี้บอกว่าครูบาไก่อาจจะขอบคุณก็ได้เพราะว่าเรื่องครูบาไก่ดูเบาไปเลยนะ
ยังไง อ้าว อืม
มีเรื่องครูบาภาคเหนืออีกหนึ่งรูปเป็นประเด็นนะคะอีซ้อขยี้ข่าวสองเป็นคนเอามาแฉ
อื้อฮือ
ต้องรอตรวจสอบว่าทำหรือไม่ทำจริงแต่ว่าหลักฐานมีก็คือแชทนั่นแหละ
ค่ะ
ลักษณะก็คือเปิดฮาเลม365 วันคือกินเด็กกินหนุ่ม
อื้อฮือ ฮะ
อัดถั่วดำตุ๋ยเด็กอะไรแบบนี้ไม่ซ้ำคน
อื้อฮือ อืม ค่ะ
คุณ
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากตรวจสอบก่อนนะคะเชื่อว่าหลายคนด่าไปแล้วล่ะ
อืม ค่ะ
แต่รอตรวจสอบก่อนแล้วกันนะคะคืองานนี้เอาแบบสายเผือกส่องใหญ่เลยครูบาไหน
อืม
รู้แต่ว่าอยู่เชียงใหม่นะ
ค่ะ
หาข้อมูลกันใหญ่เลยค่ะว่าเป็นใครเพจนี้นะคะมีการเข้ามาแชร์ข้อมูลเป็นระยะค่ะอย่างโพสต์ในคอมเมนต์ว่าคนนั้นแค่เลี้ยงคนนี้ฮาเลมเลยจ้า
อุ๊ยตาย
365 วันเลือกไม่ซ้ำกันได้เลยที่สำคัญไม่มีใครทำอะไรแม่ได้นี่เรียกแม่ด้วยนะ
อื้อฮือ
และไม่มีใครกล้าแตะสำนักพุทธยังหงอสำนักนายกยังกล้าเปล่าไม่รู้
อืม
คอมเมนต์เดือดเลยค่ะ
อื้อฮือ
กระตุกต่อมคนอยากรู้สายเผือกก็แบบใครอะ
อะไรจะเส้นใหญ่ขนาดนั้น
อะไรประมาณนี้เลยื
อ ม
มีคนเข้ามาขุดใหญ่เลยค่ะ ถามซ้ำๆขุดกันไปอีซอก็เริ่มเผยทีละนิดทีละนิดเนาะ
ค่ะ
บอกเอาจริงๆไม่ได้เปิดเรื่องขึ้นแต่เอามาเล่าต่อมันเป็นตำนานเล่าขานแน่
อืม
ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นใครอยากจะสื่อว่ายังมีพระอีกเยอะลูกศิษย์มากมายแต่ลึกๆแล้วไม่สามารถละทางโลกได้
ค่ะ
ถ้าพระสงฆ์องค์ไหนที่ทำเรื่องผิดกฎของสงฆ์ถ้ายังมีโอกาสให้กลับตัวหยุดทำเรื่องเสื่อมเสียซะ
อืม
คอมเมนต์นี้เหมือนกับให้โอกาสอยู่นะ
ค่ะ
เอาจริงๆหลักฐานก็มีแหละ อย่างกาโตะก็เป็นพระที่หลายคน
ค่ะ
นับถือมากในยุคที่แล้ว
อืม อือๆๆๆ
แล้วทีนี้ด้วยความที่เป็นพระหนุ่มพระหล่อเทศเก่งถูกป่ะคนก็เอาศรัทธานำหน้าปัญญาละ
อืมๆ อืมตอนนั้นสันเขื่อนดังมาก
สันเขื่อนดังมากจนมาโป๊ะคือกำลังจะบอกว่าหลายๆอย่างถ้าเป็นพระปฏิบัติไม่ดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็โป๊ะเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
นะคะทีนี้เป็นใครยังไงเราไม่รู้หรอกมีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่า เจ้านั้นเขาระดับปรมาจารย์เหยียบเมฆถนัดเรื่องทราบภาพเก่งทางวาทะต่อให้มีข่าวเช้าโชว์แต่ด้วยศักยภาพที่เขามีเชื่อว่าสะกดคนทั้งประเทศให้เข้าข้างเขาอยู่ดีเอ๊ะพูดถึงใครนะ <laughs> ก็มีหลายรูปที่เคยเป็นประเด็นจากนั้นก็ถูกกดดันให้สึกแต่คนก็ยังไปศรัทธาหลังจากสึกแล้วก็มี
อืม นั่นสิเอ อ ก็จริง
ก็หลายรูปอยู่ทีนี้อีซ้อขยี้ข่าวยังโพสต์ข้อความแชทค่ะเดี๋ยวให้ดูแชทนี้ที่มันเป็นประเด็นไงฮะ
อืม
จะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่เราไม่รู้นะเราอ่านตามข้อมูลไปเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะเขียนว่าพร้อมหรือเปล่าจะไปแอวเหนือไปศึกพระดังโดย มันมีสองส่วนนะข้างบนกับข้างล่างเอาข้างบนก่อนนะผมป้องกันตลอดมีแต่ครูบาที่ไม่ใส่
ค่ะ
ตีความว่าอะไรตีความว่าอะไรไม่ใส่อะไร
อืมๆไม่ใส่อะไรล่ะ
ไม่ใส่ป้องกันก็คือถุงยางอนามัยถูกไหม
ถูกต้องอืม
ไม่ใส่ผมป้องกันตลอดมีแต่ครูบาไม่ใส่แปลว่า แปลว่าถ้าเป็นพระก็เป็นพระเสียบถูกปะ
อืม
เป็นสายลุกอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
ในข้อความแชทก็ตีความได้อีกน่าจะคุยเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยแหละ มีคนนึงป้องกันอีกคนนึงไม่ป้องกันถูกไหมแล้วก็นึกอย่างอื่นไปไม่ได้อีกแชทพูดคุยระหว่างครูบากับผู้ชายเรื่องทำกิจกรร
อืม ค่ะ
มส่งมั้งนะ
อืม
บอกว่าวันนั้นมันถลอกเลยนะครับแสบมากหกล้มแหละดูทรง
อืม รุนแรงนะเนี่ย
ยังหายไม่ดีแล้วคู่สนทนาก็มาตอบว่าเอามาดูก่อนเดี๋ยวจะซื้อยาทาให้
อืม อืม
ตีความว่าอะไรได้บ้าง
ค่ะ
เดินแล้วหกล้มอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
อะไรแสบค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะต้องรอการตรวจสอบกันนะว่าแชทเหล่านี้คือจริงหรือไม่ใช่หรือมั่วอืม
ก็ใช่ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยเอามาให้อ่าน
ค่ะ
โดยถูกอ้างว่าเป็นครูบาคุยกับเด็กหนุ่ม
นั่นไง
หนุ่มไม่หนุ่มไม่รู้นะแต่คุยกับผู้ชายแล้วกัน
อืมอืม อืม
ยังไม่พออีซ้อขยี้ข่าวยังหา ข้อมูลมาตอบในคอมเมนต์อีกนะบอกว่าครูบาจ๋าซ้อมีหลักฐานครบทั้งภาพทั้งสลิปแต่ยังไม่ส่งนักข่าวหรอกข่าวเยอะรอแป๊บ <laughs> ช่วงนี้ข่าวขยี้เยอะมาก
อืม อ่า อ่าอ่า
ที่สำคัญให้เวลาตื่นเต้นคิดว่าจะได้มีเวลาหาคนพาหนีเอาละสิ
เอายังไงล่ะเนี่ยให้เวลาเตรียมตัวเหรอ
มีสลิปด้วยเหรอ
อืม
มีคลิปด้วยเหรอ
ทำไมข้อมูลเยอะอย่างนี้ล่ะ
ก็นี่แหละเวลาสายส่งเขาจะส่งหาอีซอเนี่ยเขาส่งครบ
อืม ค่อยๆอ๋อแต่อีซอค่อยๆออกมา
ค่อยๆปล่อยเป็นเทคนิคการตลาดอย่างหนึ่งด้วย
อืม ค่ะให้คนติดตามเนาะอืม
นักข่าวได้ข้อมูลมาเพิ่มเติมเองนะคะบอกว่าคนที่เอาเรื่องราวนี้มาเปิดเผยน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยแหละ
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ได้บอกนะคะไม่ได้ชี้เป้าว่าท้องที่ไหนคาดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะอึดอัดกับพฤติกรรมครูบาและอาจจะรู้ข้อมูลมาจากเด็กที่เคยไป จกผึมๆกับครูบามาก่อน
ค่ะ
แล้วเด็กคนนั้นน่ะก็เอาข้อมูลนี้มาบอกเจ้าหน้าที่คนนี้พร้อมกับหลักฐานเจ้าหน้าที่คนนี้ก็เลยเป็นตัวเปิดให้
อืม เจ้าพึมพึมคืออะไรคะทีแชร์
เยเยมารุโกะอะค่ะ
โอ้โห เข้าใจเนาะ เออ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นตัวแทนหมู่บ้านไงพี่ชันเป็นคนที่เอาเรื่องนี้มาบอกอีซอขยี้ข่าวสอง
ค่ะ อืม
ทีเนี้ยเราไม่รู้หรอกพระครูบารูปนี้อะไรยังไงจริงเท็จอย่างไรแต่เขาบอกใบ้เพิ่มเติมว่าเป็นครูบาที่สร้างประโยชน์ให้กับวัดแก่สังคมมากมายเป็นที่เคารพนับถือจากคนจำนวนมากเลยนะ
อืมอืม อืม
แต่เบื้องหลังก็เป็นอีกอย่าง
อ๋อ
เรียกได้ว่าวงการผ้าเหลืองช่วงนี้มีแต่ข่าวค่ะ
เออนี่สิ
ไม่เว้นวันแต่อย่าลืมนะมีข่าวให้ขยี้แล้วเป็นข่าวประเภทนี้มันเป็นข่าวแซ่บๆใช่ป่ะคนก็ชอบคนก็ตามคนก็สืบคนก็ขุดและส่องแต่อย่าลืมว่าถ้าไม่ใช่อ่ะ
อืม อืม อืม
อันนี้ก็ทำให้วงการสงฆ์เสื่อมเสียโดยการที่เราไปพูดโดยที่ยังไม่รู้ความจริงด้วย
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องติดตามดูนะคะว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือเปล่านะคะล่าสุดลงพื้นที่วัดตามที่อีซอพูดเนี่ยแหละเราไปละพี่ชัญญาอยู่ภาคเหนือลองดูซิวัดอะไร
จ๋า อือหือ
คุ้นไหม
มืดซะด้วยมืดซะด้วย
พี่ชัญญาไม่ค่อยเข้าวัดใช่ไหม
อืมไม่ค่อย
พี่ชัญญาเป็นคนเชียงรายแต่นี่เชียงใหม่
เออค่ะ อันนี้เชียงใหม่
อันนี้เชียงใหม่อยู่ในพื้นที่ป่าแดดตัวเมืองเชียงใหม่เลยวัดปิดเงียบนะคะ
ค่ะ
คนในพื้นที่รู้แล้วแหละวัดอะไร
เนาะ
แล้วพอจะเดาได้แล้วว่าครูบารูปนั้นคือใคร
นี่ ทางเข้าวัดซะขนาดนี้แหม
นะคนในพื้นที่พี่ชัญญาว่ามารู้อยู่แล้วล่ะ
ก็พอจะเดาได้ ใช่ใช่
ประตูรั้วยังไงก็รู้อยู่แล้วทางเข้ายังไงก็รู้อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ครูบารูปนั้นถ้าอยู่วัดนี้จริงเป็นครูบาที่ชาวบ้านเขาก็ ไปเขาเรียกว่าอะไรใส่บาตร
ค่ะ
เนาะ บ่อยอยู่เหมือนกันน่ะ
เอาจริงแล้วนะถ้าเป็นจะเป็นข่าวซะขนาดนี้ออกมาชี้แจงได้ก็ดีเหมือนกันเนาะอืม
ยังไม่เปิดเผยตัวตน
ค่ะ
เดี๋ยวรอดูว่าเป็นยังไงต่อนะคะ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8